คุณผู้ฟังคะ การปรับตัว ปรับความคิด ปรับทัศนคติ และปรับพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตให้อยู่กับเจ้าโควิด -19 ได้นั้น เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ให้เราตื่นเต้น ตื่นตัว และมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ให้เราเชื่อและตระหนักเสมอว่า พระเจ้าทรงควบคุมทุกสถานการณ์และทุกๆฤดูกาลในโลกนี้ รวมถึงชีวิตของเราด้วยค่ะ หากเราคิดเช่นนี้และวางใจในพระองค์ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้นคลายจากความเครียด ความกลัว และความกังวล ขอพระเจ้าทรงปกทุกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ ที่ท่านจะพ้นภัยจากสิ่งร้าย โรคร้าย และสามารถมีความชื่นบานในใจ มีสันติสุขได้ ท่ามกลางปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้าเข้ามาในชีวิต ดังในพระธรรมสดุดี บทที่ 63 ข้อที่ 7-8 ได้หนุนใจเราว่า ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้ ขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ